ศนาไม่ใช่ทำนอง ส่วนเรียกโคศัพท์ประมาณิกาการเทศนา ต้องใช้เสียงร้องอย่างไหนก็ตาม อย่างไหนก็ตามพระธรรม ทั้งสองถึงร้องไม่ร้องได้ผลเท่ากัน อาศัยเหตุว่าศรัทธาเป็นใหญ่ คือหนึ่ง ทำใจ ของโยมให้มั่น อย่าปล่อยให้ใจ เที่ยวไปฟุ้งซ่านกุศลฟังธรรม ย่อมเกิดผลดี มโนบุกพัง ขมาธรรมาใจเป็นหัวหน้า การฟังธรรมนี้แท้ใจจดจ่อติดต่อพระบาลีฟังธรรมด้วยดีก็ย่อมจะเกิดปัญญาถ้าปัญญาเกิดประเสริฐยิ่งนักนะโยมจะได้รู้จัก ในกองสังขารของปวงเราท่าน พรันเกิดมาเป็นหญิงไม่ว่าเป็นชายก็ตามกายเกิดยอมแก่ ไม่แน่ ตรงไหนเกิดแก่เจ็บตายทุกรูปทุกนามต้องใช้ปัญญาก็เข้ามาช่วยคำทุกรูปทุกนามเกิดแก่เจ็บตายต้องใช้ปัญญา นี่ปัญญามารักษาตนเองให้รู้จักเพ่งสังขารเป็นไป ถ้าสิ้น ปัญญานะไม่ว่าผู้ใดเขาอุป ประมายเหมือนคนเสียตา การสะสมบุญ เป็นทุนนิธินโยมจะดูให้ดีดูพระเวสสันดรท่านได้ทำบุญเป็นทุนมาก่อนนะข้ามโรคหนาวร้อน สักว่าขาไร จะกลับชาติแน่และอีกทีก็บุญมีนอนำมาเป็นองค์พระควา ที่เรากราบไหว้ เป็นบุญหรือบาปโยมทราบหรือไม่ พระที่เราไหว้ กันอยู่ทุกวัน เราไหว้ คนอื่นสักหมื่นร้อยคราว ส่วนตัวของเรา ก็คนเหมือนกัน ไม่มีใครไหว้ ว่าใครไหว้ละคิดไปมานาคัน เรามาไหว้ท่าน เรามีศรัทธา เรื่องเวสสันดร พระชาดก วันนี้หยิบยกแน่หนึ่งพันก็คาถาเทศตามทำนองนาร้อยกองนานาไปโดยถ้อย ลีลากนี้ลำพึงรำพันผิดพลาดพังไป อภัยด้วยน้องพี่อภาษพังไป อภัยด้วยน้องพี่เทศได้เท่านี้ ก็ดีแล้วท่าน ไม่เหมือนนักเทศนรุ่นเก่า ที่เขาเทศกัน มันคนละชั้นรุ่นนั้นเขารุ่นครู และเสียงแหล่ และเสียงร้องมันยังไม่คล่องมันยังไม่เข่งก็บางทีก็แกล้งตำเบงจนปวดแก้ว ออกท่าออกทางบางอย่างก็ไม่ น่าดูยากโยมรับรู้พระอยากเทศให้ดี ให้ถึงแบบบทละของตัวละครเรื่องเวสสันดรมีหลายหน้าที่บทเจ้าบทนายต้องไว้ท่าวางที กันหาชาลีต้องน่ารักน่าชมพานเจตบุตร ที่สุดเก่งก้าวเหนียวธนูหนาวมาเห่ากันละงม แต่เป็นพานป่า ปัญญา แสนงงม จึงถูกชูชก ก็ลอกตม ว่าเป็นโทษไทย ย เอวังเจปุตโตอันว่าพระเนจรเจตบุตรมฤครุธพานภัยนิใจนิขวดเก่งกักกระกาแข็งกำแหงห้าว ขัดห่างนอนในแนวพระนัตอรัญญประเทศพระบรมราญญาเจตราชตัดสั่ง ตั้งไว้ให้ตรวจตะเวนระหว่างด่านประตูแดนภัยสุดตะวาเมื่อได้สดับหฤทาเท่าชาราชูชกทริทชาติไม่รู้กลที่ตะแกนี่แสนฉลาดด้วยเล่รินหลักแหลมในเชิงรวงบอกว่าเป็นพระทูตหลวงอันรือชานำซึ่งสุภราชสาราราชสารแห่งพระภูพานพิภพสีพีออกมาเชื่อเชิญพระยาชีสีบรมพิพงศ์พิธากรเข้าสู่พระนครกรุงไกร เจตบุตรนิกสินสงสัย ไม่เรือแข่งสำคัญคะแนแจง ว่าจริงดังว่าจาพรามโพเชตวาจึงยังพรามให้พักธกิจกินมถุสังมังยางต่างกระยาโพพอกำเราะแรงปาดเธออียังที่ยังเรือเนื้อย่างแห้งก็หิวให้เป็นพวงทั้งน้ำพึ่งก็ตักตวงใส่ เต้าเต็มบริบูรณ์จัดให้แท้ชีไปเป็นทุนตามมาคาธนิกหาทางอุกปิตวาเมื่อพาพระอามไปสถิตที่สถนต้นอรัญญวิธี แล้วก็ยกทักษิณถัดขึ้นชี มัคคาพระนาเว ศเมืองจะแนะนำนี้เทตุมาไม้และไผ่เขา อันเป็นที่สำนา นอนรเวทสันดรราชก็กล่าวเป็นบทพระคาถา เอสเสโรมาตพระเม ชาตเวทัง นามาสติ ติ ครั้นเมื่อชูชก ได้เดินทางออกจากบ้านทุนวิถีตามคำสั่งของพระนางอมิตดาเพื่อไปขอสองกันหาชาลี จึงได้ตะดุมรีบเดินทางหยิบย่ามขึ้นระหว่างไรเดินทางจนมาพบพรานเจตบุตรมฤคพานภัย ซึ่งได้เรียกได้ว่าเป็นนายพรานนะซึ่งได้รับคำสั่งจากเจ้าเมืองเจตราช เพื่อให้คอยเฝ้าประตูป่าเอาไว้ว่าหากมาดแม้นว่าใครจะรู้ล่วงเข้าป่า ยังไปสู่คีรีวงกตไปรบกวนองค์พระบำเพ็ญพจโพธิญาณของบรมเวสสันดรเมื่อใด ให้เขาเรียกว่าประหารโดยทันที ดังนั้น แต่ด้วยความเฉลียวฉลาดของชูชก ไม่ใช่เป็นคนที่โง่เง่าเบาปัญญา ฉะนั้นในการนี้เนี่ยถึงจะเป็นเขาเรียกว่าป่าเล็กก็จริง แต่มองสะท้อนให้เห็นว่าคน ฉลาดเนี่ย ย่อมเอาตัวรอดได้สม่ำเสมอ